Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลค่ำนี้อยู่ที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกาเป็นคู่ระหว่างอาร์ฮุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนโดยหมากอยู่ที่ทีมเยือนโคเปนเฮเกนต้องบุกมาเอาชนะด้วยฟอร์มในตอนนี้ไม่แปลกใจที่โคเปนเฮเกนจะบุกมาเป็นฝ่ายตั้งหมากเพราะโคเปนเฮเกนมีศักยภาพที่เหนือกว่าและกำลังไปได้สวยเลยทั้งในลีกก็ชนะเกมทั่วยุโรปก็ชนะสวยหรูไปหมด8เกมรวมกดไปแล้ว5 win เสมอ3แต่คิวงานชุกๆจุดนี้ต้องระวังยิ่งเพิ่งจะลงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกไปหมาดๆแค่ครึ่งเดือนนี้ก็ล่อไปแล้ว4เกมเตะนี่กำลังจะลงอีกนัดที่5ในวันนี้ซึ่งคิวโคเปนเฮเกนจะยังคงชุกทั้งสัปดาห์และกลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ถือว่าหนักเอาเรื่องครับขณะที่อาร์ฮุสช่วงนี้ฟอร์มดูตกอาจเป็นเพราะลุยเกมยุโรปแล้วตกรอบมาทำให้ฟอร์มแกว่งไปสักหน่อยแต่เมื่อตกรอบเกมยุโรปไปแล้วน่าจะกลับมาโฟกัสในลีกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแถมส่ง2เกมล่าสุดกลับมาดุดันอีกคราเล่นได้น่ารุ้นครองเกมลุยใส่ทั้งกับแรนเดอร์และอัลบอกที่สำคัญเกมนี้อาร์ฮุสเล่นเกมยาวบวกกับฤดูกาลก่อนจบอันดับไม่ได้หนีจากโคเปนเฮเกนทั้งในรอบปกติหรือเพย์ออฟดูทรงอาร์ฮุสยังพอไหวแค่ไม่เล่นการผิดพลาดเยอะจนไม่น่าให้อภัยคิดว่ารอดได้แน่ครับเกมนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยและอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ goldengoal.net ของเราด้วยครับ